กรานต์ตำบลสลุย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กินข้าวแช่แลสามอนในวันนี้ ส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ซึ่งบุตรหลานจะได้แสดงออกถึงความกตัญญูแก่ผู้สูงอายุ มีการรดน้ำ วันนี้ได้เชิญผู้สูงอายุผู้สูงวัย ที่มีคุณูปกคุณูประโยชน์คุณูปการนะครับที่ได้สร้างพื้นที่สร้างความเจริญให้กับตำบลสลุยได้มีโอกาสมารับรดน้ำขอพรนะครับซึ่งรุ่นลูกๆหลานๆก็ได้มีโอกาสมาเจอเจอนะครับตามประเพณีที่เราได้ยึดถือปฏิบัติ มาอย่างช้านาน นะครับผม ต้องขอชื่นชมท่านนายกนิดหนึ่งที่ที่ท่านพูดว่า วันนี้ถ้าไม่มีผู้สูงอายุผู้สูงวัย คอยบ่มเพาะคอยชี้แนะแนวทางในการทำงานเนี่ย ผมมั่นใจว่าคนรุ่นหลังเหมือนรุ่นผมรุ่นนายกรุ่นกำนันรุ่นสจวิรันเนี่ยครับก็คงจะไม่รู้แนวทางว่า ในประเพณีปฏิบัติในอดีตที่ผ่านมารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเนี่ย เขาทำมาอย่างไร
บ้านใหม่สมบูรณ์นะครับ เป็นลูกหลานคนไทย หลานเชื้อ เชื้อสายนะครับแหมลูกหลานของชาวมอญนะครับนะครับเป็นการรำ หมอนซ่อนผ้า แหม
ได้ไหม มือถือเครื่องนี้ไม่
ยอมแล้ว
ไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่จนแบบร้องร้องมาตอนหนูหลับ
อยู่ยืนยั้งให้ผู้คนได้กราบว่ากินอะไรหากินได้ ให้สดใสไว้ชะเรื่องนี้ กลอนบทนี้จะมีก็ มีเพียงเท่านี้แต่ก็ยังมีผู้สูงอายุท่านใดที่จะขึ้นครับ ให้เวลาท่านนะครับเพราะว่าลูกหลานบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับช่วงด้านล่างนี้ก็มีกิจกรรมอีกหลายอย่างให้จังเลยอ่า
อ่าก็ขอให้ญาติโยมทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ปรากฏว่ารอบแรกนี่ได้ได้หมู่ที่สี่นี่ชนะ
ไว้